เข้ามา เข้ามา มาก่อน เข้ามา ปฏิจักบาทนะ ที่สีขาว สบายดี สวัสดีครับท่านผู้เบิ่งทั้งหลาย ตอนนี้อยู่กับช่องนานา ตอนนี้มานายืนอยู่ที่วัดระฆังนะ ซึ่งพี่น้อง ซึ่งมานาข้ามมาตั้งแต่ท่าช้างเนาะ ข้ามมาท่าช้างก็เลยแบบมาวัดระฆังเนาะ นี่เนาะ มีเรือมาพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวนาจะพาทุกคนไปชมแบบแถวขอบเขตวัดระฆังเนาะ แต่ที่อาจสิบ่ได้เข้าไปถึงในวัดเนาะ แต่ให้ชมแถวนี้เนาะ นี่คือบรรยากาศวัดระฆังเนาะ นี่เป็นวัดระฆัง สาธุเด้อ เก็บไปกับ FC ทุกคนเนาะพี่น้อง ตอนนี้เราอยู่ที่วัดระฆังเนาะ นี่เป็นหลวงปู่โตเนาะ วัดระฆังเนาะ สุดยอดเลยเนาะ บรรยากาศ เดี๋ยวมานาจะพาย่างเลาะเบิ่งแถวนี้เนาะ อยู่วัดนี่ก็ ยังมาอยู่ที่ขอบเขตวัดของวัดระฆัง โอ้ พี่น้อง มานาก็เพิ่งมาครั้งแรกนะ ต้นกัน ต้นนี้ยังทอดมาจะได้พี่น้อง ต้นกันเตล่า อ่านยังไง เอาพี่น้อง นี่คือความสวยงามของวัด ระฆังเนาะ พี่น้อง เราสามารถมาทำบุญได้เนาะ สายบุญก็มาทำกันได้ครับประตู ทอง สิงห์ โอ้พี่น้อง นี่คือเป็นทางเขาให้เขาไปไหว้พระกันเราสามารถเขาทางนี้ได้เนาะแต่บ่น่าสิบ่ขอเขาเด้อพี่น้อง บ่น่าสิอยู่รอบๆนอกของวัดแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเขาไปรบกวนเพิ่นเนาะ เดี๋ยวโอกาสหน้าบ่น่าสิมาทำบุญเนาะ อุ้ยมีเจ้าเหมียวด้วย มีเหมียวด้วย เหมียว ว่าไง สวัสดีครับ สวัสดีครับเหมียวสวัสดีครับเหมียว สวัสดีครับเหมียว โอ้มีเพื่อนเนี่ยมากับเพื่อนนะ เพื่อนตัวนี้นอนอยู่ เหมียว สวัสดีครับเหมียวโอ้ยตัวนี้ยานตัวนี้ยานคนตัวนี้ยังหลีอยู่ เหมียว เหมียวเหมียว ตัวนั้นบริยานตัวนั้นบริยานคนเลยตัวนี้ยานคน เหมียวเหมียว เหมียว เหมียว บริยานเลยบริยานเลย ไม่กลัวเลยเหรอเมื่อกี้ยังกลัววิ่งอยู่เลย เอ้ย บรรยากาศ ก็เท่านี้ก็สวยงามดีเนาะพี่น้องแต่ว่าน่ายังบ่ได้เข้าข้างในเด้อ นี่ก็เป็นระฆังเนาะเนาะ เป็นระฆัง เป็นระฆังเนาะพี่น้อง สมว่าชื่อวัดระฆังเนาะพี่น้องเนาะ สมชื่อวัดระฆังก็เป็นระฆังนี่เลยนะ วัดระฆัง โอ้แมว แมวแมว บรรยากาศก็ร่มรื่นดีเนาะพี่น้อง เขาดีป่ะ เอาบ่เขาดีกว่าเนาะ บ่เขาดีกว่าเนาะ บรรยากาศจ้ะ
ไปทางไหนไปเลย
ตอนนี้เราก็ยังยืนอยู่วัดระฆังอยู่นะเนาะตอนนี้เราอยู่ที่บ่อนระฆังนะเนาะ ว่าน่าบ่ฮู้ว่า ระฆังนั้นใหญ่ของเพิ่นน่ะตีได้บ่ <laughs> เออตีได้เนาะเนาะ สามารถตีได้เนาะ เห็นเด็กน้อยตี บรรยากาศก็เงียบสงบนะครับเนาะเป็นแบบคล้ายๆกับ คล้ายๆกับ สวนสาธารณะย่อมๆเลยเนาะให้ญาติโยมหรือว่าให้ คนมานั่ง ออกกำลังกายนะเนาะ ไปมานั่งออกกำลังกายมานั่งลิ้นนะเนาะมานั่งชมวิวเนาะ เดี๋ยวนี้นี่พี่น้องเดี๋ยววันหน้าสิลอง สามารถตีได้บ่นะ สามารถตีได้บ่ เดี๋ยวสิลองไปตีเนาะเก็บไว้นี่
ถ่ายบ่
เอามาก่อนเอามา ไปตีจักบาทเลย ตีสี่ครั้งบ่ ตีก็ตีสี่ครั้งบ่ บ่น่าบ่ฮู้เนาะว่าตีจักครั้งเนาะมันน่าตีไปสี่ครั้งเนาะพี่น้อง สุดยอดเลยเนาะ
บ่ก็
เอาเบิ่งเจ้า
ตีลงมา
นั่งจัง
ปกติมันสิดังนะอันนี้มันคล้องเครื่องหนึ่ง
<laughs>
สามไอตีสาม
สามคือเบาสิ
ตีสาม สามพอแล้ว สุขภาพดี ร่ำแล้วก็รวยพอ
<laughs>
สามอย่าง
นี่เป็นระฆังนะเป็นวัดระฆังนะแม่เนาะ เราสามารถตีได้เนาะคือบ่น่าเห็นเพิ่นตีเนาะบ่น่าก็เลยตีตามเนาะ นี่ก็เป็น นี่ก็น่าสิตีได้แต่ว่าบ่มีไม้ตีเนาะ เนาะบรรยากาศที่วัดระฆังแต่เราสิบ่ได้เข้าไปข้างในเนาะ สมมติข้างในเพราะว่า อาจจะเป็นการรบกวนเพิ่นมากเกินไปนะบางทีเพิ่นทำบุญทำหยังเนาะเราไปถ่ายอย่างนี้มันก็บ่สมควร บ่น่าสิให้ถ่ายเบิ่งแต่บรรยากาศข้างนอกนี่แหละแม่เนาะ สุดยอดอีหลีเนาะ เนี่ยเนาะหลวงปู่โตเนาะ หลวงพ่อโต เดี๋ยวเรามากราบไหว้ขอพรกันนะครับเนาะ นี่ก็ประมาณ โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้เนาะบ่าวนาก็จบเพียงเท่านี้เนาะไปได้เข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจช่องนานาเด้อสำหรับคลิปนี้เนาะบ่าวนาขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีครับ